ไบรท์ยอมรับลงทุน Forex-3D จริง ยันผมเป็นเหยื่อ ไบรท์เล่าว่ารู้จักกับนิโค เพราะทำรายการสตรอเบอรี่คัพเค้กด้วยกันตั้งแต่เด็ก หลังจากนั้นนิโคได้พาไปรู้จักกับนายอภิรักษ์โกธิ ซึ่งเป็น CEO Forex-3D ส่วนเรื่องการลงทุนกับ Forex-3D ขอแม่มาลงก้อนแรก 50,000 บาท ไบรท์ยอมรับว่าในวันแรกมันได้เงินจริงๆ เพราะมองว่าเป็นการออมเพื่ออนาคต จนกระทั่งนำเงินก้อนใหญ่ที่มีทั้งหมดไปลงจำนวน 775,000 บาท มันคือเงินเก็บทั้งครอบครัว ไบรท์ยอมรับว่ารู้ตัวช้าและเกิดความโลภไม่มีการลงทุนอะไรที่ได้ผลตอบแทนขนาดนั้น ตนคือเหยื่อที่ลงทุน ถามว่ามีชักชวนใครมาเล่นด้วยหรือไม่ คนที่เล่นตามคือคนใกล้ตัวและคนที่รักทั้งนั้น แม่เพื่อนสนิท ถ้ารู้ว่ามันคือการฉ้อโกง ไม่มีทางปล่อยให้พวกเขามาลงทุนด้วย ยอมรับว่ามันคือบทเรียนความผิดพลาดของเราเอง ไม่อยากกล่าวโทษใคร ถ้าทาง DSI อยากได้ข้อมูลเป็นพยานสามารถติดต่อมาได้เลย อยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไบรท์ครั้งนี้เป็นบทเรียน ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใคร ส่วนสาเหตุที่ไม่แจ้งความเพราะอาย และยอมรับว่าตนเองพลาดจริงๆ ความคืบหน้าคดี Forex-3D ที่มีดารานักแสดงนักร้อง และผู้มีชื่อเสียงจำนวนมากเข้าไปเกี่ยวข้อง ล่าสุดมีชื่อของไบรท์วชิรวิชญ์ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้อง DSI จะออกหมายเรียกผู้ต้องหาคดี Forex-3D อีก 6 คน มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 11-12 ตุลานี้ พร้อมหมายเรียกดาราชายรุ่นใหญ่ ปราบประดล ซึ่งเป็นแฟนใหม่ของจิกกีภัคมลอดีตภรรยาอภิรักษ์โกธิ CEO Forex-3D เคยทำแบรนด์เครื่องสำอางเจสสิก้า ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเรือนจำถูกจับล็อตเดียวกับพิงกี้สาวิกา DSI จะออกหมายเรียก 6 คนสุดท้ายกลุ่ม DJ Man ใบเตย มารับทราบข้อกล่าวหา 3 ข้อหาคือ 1. ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน 2. ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน 3. ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์สำหรับดีเจแมนใบเตยที่รับทราบข้อกล่าวหาไปแล้ว และให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ได้ขอขยายเวลาเข้าพบพนักงานสอบสวน เป็นภายในวันที่ 17 ตุลาคม เนื่องจากมีพยานหลักฐานเอกสารจำนวนมากที่ต้องจัดเตรียม นอกจากนี้แม่ลูกกลปราณีตจะชี้แจงภายใน 30 กันยานี้ และไม่มีการขอขยายระยะเวลาเพิ่ม สรุปประเด็นคดีดังกับทนายจอย